กระรอกขาวเจ้าสนามพร้อมพลังใจ เรา ทีมกระรอกขาวความน้อยเดียว ไม่ว่ายากแค่ไหนเราจะก้าวไป ด้วยพลังใจที่ยิ่งใหญ่ไม่เคยยอมแพ้ สนามนี้คือฝัน
ร้อยเอ็ดทีบียูไนเต็ดนี่แหละครับจะเปิดบ้านพรายอารีนาครับต้อนรับการมาเยือนของขุนพลไม่ใช่
บองโท
ไม่เกี่ยว
จุงก้าไงจุงก้าไม่เอาบองประโอนกระรอกซอผมก็คือช้าง
อ๋อครับ
ช้างใหญ่ประมาณนี้จุงก้าคือสวัสดีไม่เอาบองประโอนไม่ได้เจอนานเลย
โอ้ ครับ
รู้สึกไม่นานนะ
ครับ ปิยไพรหมายเลข 48 ประสิทธิ์ตรีแก้วหมายเลข 51 วิชัยชนะคำโท
วัชรกรโคชัย หมายเลข8สันติราชเวียงอิน
มีบริการนะครับคนอยู่นี่
กดดิวดิ
ดูแล ดูแลเนี่ยหนองใต้ดูแลหนองใต้เนี่ย
เรื่องกัน